ซาลาวกซาลาวกซาลาเอียกซาลาเยกซาลาเอือกซาลาเอือกซาลาวกบมวกบวกบมวกบวกบวกพออวกพวก พออวกพวกพวกนออวกนวกนออวกนวกนวกโปอวกปวกโปอวกปวกปวกเลออวกลวกลลออวกลวกลวก มออวกมวกมออวกมวกมวกหออวกหวกหออวกหวกหวกมออวกมวกมออวกมวกมวกโดอวกดวก ดอวกดวกดวกซาลาเอียกวอเอียกเวียกวอเอียกเวียกเวียกปอเอียกเปียกปอเอียกเปียกเปียกพอเอียกเพียกพอเอียกเพียก เพียกหอเอียกเฮียกหอเอียกเฮียกเฮียกโดเอียกเดียกโดเอียกเดียกเดียกโอเอียกเอียกโอเอียกเอียกเอียก ซาละเออกโปเออกเปือกโปเอือกเปือกเปือกลอเอือกเลือกลอเอือกเลือกเลือกซซเอือกเสือกซซเอือกเสืกเสือกกอเอือกเกือก กเอือกเกือกเกือกงอเอือกเงือกงอเอือกเงือกเงือกบูเอือกเบือกบูเอือกเบือกเบือกหอเอือกเฮือกหอเอือกเฮือกเฮือก โมอเอือกเมือกโมอเอือกเมือม่อกเมื่อกพวกเขาพวกเขาพวกเขาเพียกเคืองเพียกเคืองเพียกเคือง หัวเปือกหัวเพือกหัวเปือก,เ,อกเลขบวกเลขบวกเลขบวกเหียกห้องเหียกห้องเหียกห้องเปลือกกล้วยเปลือกกล้วยเปลือกกล้วย สะดวกสะดวกสะดวกเปียกซุมเปียกซุมเปียกซุมคัดเลือกคัดเลือกคัดเลือกถือหมวกถือหมวกถือหมวก ห็ดเวียดห็ดเวียดห็ดเวียดเกือกบวกเกือกบวกเกือกบวก